สวัสดีครับ เกษตรยั่งยืนแฟนเพจนะครับ มาอัปเดตแปลงกล้วยหอมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหอมปทุมนะครับ หอมปทุม ผ่านพ้นเดือนเมษามาก็ มีฝนปะปายนะครับ ก็ทำให้ต้นกล้วยเจริญงอกงามนะครับ บางต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ มันก็เหมือนคนการกินอาหาร ใคร ขยันเก่ง ก็จะ สะสม ไว้เยอะๆนะครับ นี่บางต้นก็สูงนะครับสูง ผมเรียนอย่างนี้กล้วยแปลงนี้ก็อยู่ประมาณเนื้อที่ประมาณ2ไร่นะครับ2ไร่นะครับ ระยะห่างการปลูกก็2เมตรคูณ2เมตรนะครับ2ไร่นี้ก็จะตกเข้าไปอยู่ประมาณ800ต้นนะครับ800ต้นนี่ครับก็เป็นมาตรฐานของการปลูกกล้วยนะครับ เป็นมาตรฐานของการปลูกกล้วยนะครับ ถ้าปลูกแล้วมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ตลาดเยอะนะครับ ตลาดเยอะกล้วยหอมตลาดเยอะมากๆนะครับ เขาไม่ได้ขายเป็นหวีนะครับ เวลาขายเขาก็จะ ชั่งน้ำหนักนะครับ เพราะว่ามันเป็นจำนวนมากนะครับจำนวนมากนะครับ คือเครือหนึ่ง หวีหนึ่งถ้าโตๆมันก็น่าจะกิโลกว่าๆนะครับ กิโลกว่า ที่นี่เขาก็คุยกันเป็นตันนะครับ ขายกันเป็นตันนะครับ มีมากเขารับไม่อั้นนะครับ รับไม่อั้น สำหรับพ่อค้าแม่ค้า ก็สามารถที่จะมาเอาหน้าสวนได้นะครับ อยู่ในราคา เดียวกันนะครับ อยู่ในราคาเดียวกันนะครับ ก็ยกกันเป็นกิโลกิโลนะครับ เราไม่คุยกันเป็นเครือ เราไม่คุยกันเป็นหวีนะครับ ไม่คุยกันเป็นหวี เราชั่งน้ำหนักขายเลย เล็กใหญ่ผสมกันไปนะครับ ก็คนซื้อก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการดูแลรักษานะครับ ก็ ผลมันจะ โตเท่ากันเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ หวีหนึ่งก็อาจจะมีลูกเล็ก ลูกใหญ่ลูกน้อยนะครับ ก็สะสมกันไปนะครับ หลังจากฝนลงนะครับ ก็เริ่มฟื้นนะครับ กล้วยแปลงนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ผมก็ลงคลิปไปอยู่นะ คือ เขาร้อนมากๆครับ ร้อนมากๆจะเป็นกันทุกแปลงนะครับ จะเป็นกันทุกแปลงเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ผลมาจากอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนมากๆ แล้วก็ทำให้ ต้นกล้วย ใบกล้วย โดนไหม้นะครับไหม้มันร้อนจัดๆนะครับ แล้วก็น้ำไม่เพียงพอนะครับ ขาดน้ำด้วยนะครับ ก่อนที่ท่านจะ ตัดสินใจในการปลูกนะครับ ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องน้ำให้ดีก่อนนะครับ จัดการเรื่องน้ำให้ดีก่อนนะครับ จริงๆถ้าอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับ กล้วยหอมปทุมนี่ประมาณ6เดือนนะครับ6เดือน เขาจะ แทงดอกนะครับถ้าสมบูรณ์จริงๆนะ แต่ถ้าไม่สมบูรณ์ อยู่ เท่าที่ท่านเห็นนี่ก็อยู่ประมาณสัก8เดือนนะครับ8เดือนก็จะแทงหน่อนะครับก็จะแทงหน่อหลังจากนั้นก็ รอจนกล้วยแก่นะครับพร้อมที่จะขายนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆนะครับ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยขอบคุณครับ